สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ก็จะเขินๆหน่อยนะคะก็จะมาเล่าเรื่องราวอดีตความรักนะคะของคู่นี้ค่ะคุณหลี่หลันตี้กับคุณจางซินเฉิงนั่นเองนะคะก็คุณหลี่หลันตี้ของพวกเรานั้นเข้าวงการมาตั้งแต่เด็กๆนะอายุประมาณสิบขวบนะคะก็เข้ามาอยู่ในวงการแล้วแล้วพอเข้ามาได้ชิมลางภาพยนตร์เรื่องแรกนะคะก็ได้เห็นถึงหน่วยก้านนะคะก็ทำให้มีแบบผู้สนับสนุนนะคะดึงเข้ามาเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างถาวรเลยนะคะก็ตั้งแต่นั้นตั้งแต่อายุสิบขวบเป็นต้นมาค่ะทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะมันก็ คือคู่นี้สำหรับหลี่หลันตี้กับจางซินเฉิงนี่มันผ่านไปถึงเจ็ดปีไปแล้วเนาะมันผ่านไปเจ็ดปีแล้วนะเพื่อนๆเพียงแต่ว่าเอามาเล่าไว้ในช่องของ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เผื่อท่านใดสนใจนะคะเพราะว่าคุณหลี่หลันตี้กับคุณจางซินเฉิงก็ยังโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงคุณจางซินเฉิงเองก็เป็นดาราหนุ่มที่มีหน้าตาดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ตอนนั้นเมื่อปี สองพันสิบแปด พวกเขามีผลงานร่วมกันนั่นเองค่ะก็เช่นเดียวกับแบบเรื่องราวเนาะมันก็จะใกล้เคียงกับเรื่องราวของคุณลู่หานกับคุณกวงเสี่ยวถงอะไรเงี้ยซึ่งก็ได้รู้จักกันมาตั้งแต่ช่วงที่พวกเขาเริ่มเป็นแบบวัยรุ่นแล้วพวกเขาเข้าสู่วงการบันเทิงอายุน้อยๆแล้วก็มามีความรักด้วยกันอะไรเงี้ยนะคะมันก็ทำให้เกิดข่าวขึ้นมาในวงการบันเทิงแล้วทีนี้คุณลู่หานกับกวนเสี่ยวถงนั้นยังคบกันอยู่นะเพื่อนๆจนถึงแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า พวกเขาก็ยังคงมีความสัมพันธ์เหนียวแน่นอยู่แต่ว่าคู่ของหลี่หลันตี้กับคุณจางซินเฉิงเนี่ยเลิกกันไปนานแล้วนะคะแล้วก็เป็นการเลิกกันแบบที่เรียกได้ว่ามีข่าวอื้อฉาวออกมาเช่นเดียวกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อข่าวนะคะที่รวบรวมมาได้ในสมัยเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยมันเกิดอะไรกันขึ้นเผื่อแบบหลายๆท่านที่เพิ่งมาเป็นแฟนๆหรือว่ามาติดตามคุณหลี่หลันตี้กับคุณจางซินเฉิงจะพลาดเรื่องราวในบางมุมไปนะคะสิ่งที่ก่อให้เกิดประเด็นมานะคะพูดถึงความสัมพันธ์ของคุณหลี่หลันตี้กับจางซินเฉิงก็ย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบแปด มีเรื่องราวนะคะของการโพสต์บทความของใครคนหนึ่งซึ่งโพสต์ขึ้นมาว่ากอดจากด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นเรื่องราวความสัมพันธ์นะคะก็มีภาพปรากฏชัดเจนออกมาเรื่อยๆนั่นเองแต่ว่าถ้าถามว่ามีการยืนยันจากปากทั้งคู่ไหมไม่มีนะคะแล้วก็พวกเขานั้นนะคะก็มีเรื่องราวความรักซึ่งเป็นที่พูดถึงมาเนี่ยกินเวลาร่วมเป็นเจ็ดปีเลยนะเพื่อนๆโอ้เจ็ดปีเริ่มอันตรายแล้วก็คู่นี้อันตรายจริงๆเพราะว่าเจ็ดปีแล้วก็มีข่าวลือว่าเลิกกันนะคะทีนี้คำว่าเลิกกันปุ๊บนะคะแฟนๆของคุณหลี่หลันตี้นั้นดีใจแทบจะเฮกันมากๆเลยค่ะก็ไปโพสต์นะคะเมื่อวันที่สามสิบเมษายนเนี่ยพื้นที่คอมเมนต์ของคุณหลี่หลันตี้ก็เรียกได้ว่าบนเวยป๋อเนาะแฟนๆเข้าไปอวยพรโอ้ยตายแล้วดีใจจังเลยขอให้มีความสุขกับชีวิตโสดนะไปปลอบใจอะไรกันใหญ่เลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะแป๊บเดียวค่ะทางด้านของฝั่งของเว่ยป๋อของคุณจางซินเฉิงก็โพสต์รูปเขาไปปีนเขากับคุณหลี่หลันตี้ในช่วง เดือนพฤษภาคมปีที่แล้วออกมานะคะ แต่ว่าโพสต์มาแป๊บเดียวจากนั้นก็ลบรูปนั้นทิ้งไปในไม่กี่วินาทีค่ะ ซึ่งก็ทำให้ชาวเน็ตเนาะก็คิดกันไปต่างๆนานา แล้วแน่นอนชาวเน็ตนั้นมีความรักแล้วก็ค่อนข้างจะหวงคุณหลี่หลันตี้ ในสายตาของพวกเขาก็เลยคิดว่าการที่คุณจางซินเฉิงโพสต์รูปปีนเขาเมื่อปีที่แล้วในครั้งนั้นขึ้นมาในตอนนี้ ในตอนที่ทุกคนไปอวยพรถึง เอ่อให้มีความสุขในความเป็นโสดนะคะให้กับคุณหลี่หลันตี้เนี่ยถือเป็นความพยายามของฝ่ายชายที่จะพยายามแอบอ้างนะคะว่าเขากับหลี่หลันตี้นั้นไม่ได้เลิกลากันนะอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งคุณหลี่หลันตี้เองเงียบนะคะ เรื่องนี้ก็ไม่ได้ยอมรับหรือปฏิเสธแต่อย่างไรค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะจางซินเฉิงได้ลบรูปเซตดังกล่าวออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทางด้านของหลี่หลันตี้เองนะคะ ที่เว่ยป๋อของเธอนั้นเธอลบภาพของเมื่อปีที่แล้วออกไปหมดแล้วเช่นเดียวกันค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะ ข่าวลือก็มีมาเป็นกระแสกระแสว่าเอ้ยเขายังไม่เลิกกันหรือเปล่า อาจจะแค่รู้สึกเอ่อทะเลาะกันเฉยๆอ่ะเจ็ดปีมันต้องมีเหตุอะไรอย่างนี้หรือเปล่าทะเลาะกัน อาจจะยังไม่ได้เลิกลากัน หรือว่าพวกเขาเลิกลากันไปแล้วแบบเงียบๆว่าทำไมจะต้องไปลบรูปที่พวกเขามีกิจกรรมแบบไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยออกด้วยนะคะจากนั้นก็มีคนอ้างว่าเป็นวงในเออ เออแหล่งข่าววงในออกมาปฏิเสธนะคะ ข่าวลือที่เรื่องที่ว่าเออทำไมคุณจางซินเฉิงออกมาโพสต์รูปปีนเขานะคะ คือโพสต์นั้นไม่ได้ต้องการจะมาอ้างสิทธิอธิปไตยว่าตัวเองนั้นยังคบกับคุณหลี่หลันตี้อยู่ แต่ว่าโพสต์เพราะว่าเป็นการโปรโมทนะคะพ็อปบางอย่างที่เขาใส่ไปในการปีนเขานั่นเองค่ะเพื่อนๆ แต่ว่ามันพอดีพอดีกับที่มันเป็นทริปที่เขาไปปีนกับคุณหลี่หลันตี้เท่านั้นเอง แต่อย่างไรก็ตามเมื่อรูปนั้นมันส่งผลนะคะ ส่งผลกับชาวเน็ตที่ลงมาทัวร์ใส่อะไรเงี้ย ก็เลยต้องลบออกไปนั่นเอง แล้วก็แฟนๆนะคะยังขอให้บล็อกเกอร์อีกหลายๆรายเลยก็ยืนยันนะคะ ซึ่งอีกฝ่ายก็ยืนยันว่าจางซินเฉิงโพสต์รูปนี้ เพราะว่าเพื่อร่วมมือกับทางแพลตฟอร์มในการประชาสัมพันธ์เท่านั้นเองนะคะ จากพ็อปพ็อปหนึ่ง นี่มันก็เป็นการประชาสัมพันธ์แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรที่คนเรียกว่าแบบยังคงยึดติด หรือว่าเป็นการแบบแสดงความรักของเขากับหลี่หลันตี้อะไรเงี้ยไม่ใช่ เออมันเป็นเรื่องของความร่วมมือกันอยู่กับแพลตฟอร์มนะคะ นี้ในกรณีนี้เนี่ยก็ทำให้ ชาวเน็ตเองก็สับสนอยู่นะคะว่าเออตกลงพวกเขาเข้าใจผิดหรือว่ายังไงนะคะเพราะทางฝ่ายดาราชายเองเขาก็เงียบทางฝ่ายดาราหญิงเองเขาก็เงียบนะคะ <laughs> เอาละค่ะดังนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าบทสรุปที่ดีที่สุดก็คือเมื่อมันเป็นประเด็นขึ้นมาอย่างร้อนแรงบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะทำให้คุณจางซินเฉิงเองก็เลือกที่จะลบภาพดังกล่าวออกไปเพื่อขจัดความเข้าใจผิดในแง่ของการวิพากษ์วิจารณ์ในแง่เสียนั่นเองค่ะแล้วก็ทางฝั่งของคุณหลี่ลันตี้ก็เลือกที่จะลบ ภาพเซตนี้ออกเช่นกันเพราะมันเป็นภาพของปีที่แล้วเพื่อเคลียร์ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองฝ่ายหลังจากที่ทางฝ่ายชายก็ลบนั่นเองนะคะทีนี้รายการแบบแชทบันเทิงประจำวันของจีนนะคะที่เขามีก็อตซงก็อตสิบอะไรเงี้ยเขาก็ได้รายงานว่าอันที่จริงเนี่ยแฟนเก่าคนหนึ่งเปิดเผยว่าหลี่หลันตี้แล้วก็จางซินเฉิงนั้นเลิกกันไปตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้วนะคะคือแฟนคลับแฟนคลับที่ติดตามคุณหลี่หลันตี้มาตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยนะคะก็คือได้บอกเปิดเผยว่าได้เลิกกันไปตั้งแต่แบบปีที่แล้วแล้วล่ะแต่ว่าก็ไม่คิดว่าจะถูกหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นในตอนนี้นะคะเพราะว่าพวกเขาก็เลิกกันอย่างเงียบๆนั่นเองแล้วก็คุณหลี่หลันตี้เองก็มีโปรเจกต์ซีรีส์ใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะก็เลยแบบเออไม่อยากจะให้มีความคิดเห็นของชาวเน็ตในแง่นี้ซึ่งเป็นเหมือนขนาดใหญ่อะไรเงี้ยค่ะมาที่จะส่งผลกระทบ กับเรื่องของผลงานอยากให้โฟกัสไปที่ผลงานของศิลปินมากกว่านะคะซึ่งก็แน่นอนนะคะแน่นอนก็มีการพูดถึงจากเหล่าบรรดาบล็อกเกอร์แล้วก็ข่าวสายนักข่าวสายบันเทิงประมาณว่าเออบางทีแล้วก็อาจจะแบบมีละครใหม่ของดาราบางท่านจะ on air หรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้าอยากให้คนมาสนใจมากๆมันก็ต้องมีไวรัลในเรื่องอื่นมาผสมผสานด้วยอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรืออะไรแบบนี้นะคะก็โดนหยิบยกขึ้นมาเพราะว่าก็มีหลายๆกรณีเนาะอย่างกรณีคุณหวังอี้เหวินก็โดนยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างหวังอี้เหวินกับคุณหยางจือตอนที่มีข่าวว่าเลิกกันกระทันหันอะไรนั่นนะคะก็เป็นเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเองเนี่ยอืมก็จะมีละครใหม่ออกมา on air ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เป็นกระแสขึ้นมาก่อน โอ้ยตายแล้วนะคะวิธีการโปรโมทอะไรประมาณนี้ก็ไม่เนาะมันเป็นไปได้ทุกอย่างนะคะในวงการบันเทิงค่ะแล้วก็ข่าวเลิกลานะคะก็มักจะถูกประกาศก่อนที่ละครเรื่องใหม่จะ on air นะคะเพื่อที่จะทำให้คนนั้นมีได้รับความสนใจทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็ทั้งเรื่องละครด้วยนั่นเองค่ะก็คู่นี้นะคะก็บอกเลยว่าแฟนๆคลับของทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้เห็นดีเห็นงามที่พวกเขาจะคบกันก็อย่างที่บอกเนาะอายุพวกเขาตอนที่เริ่มคบกันมันก็ยังน้อยอยู่ด้วยอะไรด้วยก็ยังคิดว่าศิลปินที่ที่ชื่นชอบเนี่ยสามารถจะไปได้อีกไกลไม่อยากจะให้มีอะไรโดยเฉพาะพันธะทางหัวใจมามาดึงรั้งอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งเรื่องนี้มันก็ยากเนาะมันอยู่ที่คนสองคนนะเพื่อนๆแล้วก็บางทีพลังของความรักก็ช่วยส่งเสริมผลงานซึ่งกันและกันได้อีกด้วยมันก็แล้วแต่มุมมองความคิดนะคะแต่ว่าสังเกตได้เลยว่าคล้ายๆกันเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแฟนกันมาตั้งแต่เด็กๆเนาะส่วนใหญ่ก็จะเอ่อต้องเลิกลากันไปเป็นเป็นปกติเพราะว่ามันเวลามันไม่ได้นะคะมันเป็นเวลาที่คนเพิ่งจะเติบโตขึ้นมาต้องทุ่มเทกับการทำงานอย่างหนักแล้วก็การที่ต้องถ่ายละครการมีโปรเจกต์ที่แยกกันไปบ่อยๆอะไรเงี้ยนะคะยังไงก็ต้องไปเจอ กับคนโน้นคนนี้นะไปเจอกลุ่มใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆแล้วก็ผู้ร่วมงานใหม่ๆด้วยนะคะแล้วในตอนนี้เองนะคะทางฝ่ายชายอย่างคุณจางซินเฉิงเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะหล่อแต่ว่าอายุเขาก็จะเข้าเลขสามสิบเรียบร้อยแล้วส่วนทางด้านคุณหลี่หลันตี้นั้นอายุยี่สิบห้าปีนะคะยังสาวมากเลยแล้วก็มีหน้าที่การงานที่แบบรุ่งเรืองมากสำหรับคุณหลี่หลันตี้ก็ทำให้แฟนๆส่วนหนึ่งของคุณหลี่หลันตี้นั้นก็มองเหมือนเดิมเหมือนที่พวกเราคุ้นเคยกับคำว่าไม่คู่ควรกับหลี่หลันตี้คำนี้มาอีกแล้วเพื่อนๆนึกถึงกรณีหลี่ซินกับหยางหยางเนาะเมื่อหลายปีก่อนนะคะหยางหยางก็โดนเช่นเดียวกันว่าหยางหยางนั้นไม่คู่ควรกับหลี่ซินนะคะในช่วงที่แบบเออเข้าวงการกันมาใหม่ๆเนาะเออทุกคน <laughs> ทุกแบบเส้นทางในการเดินบนวงการบันเทิงมันก็จะมีบางคนก็จะมีบาดแผลบางคนก็สะดุดอะไรนิดๆหน่อยๆนั่นเองนะคะเอาละค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณหลี่ลันตี้ของพวกเราเองนะคะก็เอาเป็นว่าคบกันมากับคุณจางซินเฉิงเนี่ยก็ทั้งหมดที่เป็นข่าวด้วยกันมาก็เจ็ดปีแล้วพอเจ็ดปีก็คือคบแล้วเมื่อปีที่แล้วก็คือข่าวก็คือวงในบอกว่าเลิกกันนะคะซึ่งก็น่าจะจริงเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้มีรูปปฏิสัมพันธ์อะไรมาเลยนะคะคำว่าปฏิสัมพันธ์กันก็คือกิจกรรมร่วมกันเหมือนตามปกติที่เคยผ่านมาในช่วงปีเอ่อปีสองปีแรกที่ได้คบกันนะคะคือทั้งคู่เนี่ยเขาได้ร่วมงานกันในปี สองพันสิบเจ็ด ถ่ายทำเรื่อง Hello Old Times นะคะจากนั้นก็มีเหมือนกับการประกาศไกลๆประกาศไกลๆแล้วกันเป็นเรื่องราวของภาพของอะไรนะคะคือเนาะในตอนนั้นพวกเขาแบบเหมือนไปเดทกันเออ <laughs> ไปเดทกันในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะแล้วก็มีภาพที่กอดกันจากทางด้านหลังซึ่งอยู่ในลิฟต์เพื่อนๆแล้วลิฟต์มันมีกล้องเออก็นั่นแหละก็ทำให้ เอ่อทำให้เป็นข่าวตั้งแต่ตอนนั้นมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีภาพยืนยันมาเรื่อยๆอย่างเช่นทั้งคู่มาเที่ยวที่ประเทศไทยด้วยกันนะคะในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็อย่างในปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะที่ก่อนจะมีข่าวว่าเลิกกันทั้งคู่ก็เคยเดินทางไปเที่ยวที่นิวซีแลนด์ด้วยกันนะคะและหลังจากนั้นก็คืออืมเป็นข่าวว่าเลิกกันเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะเอาล่ะเราก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่แล้วกันนะคะก็ถือได้ว่ายาวนานอยู่แต่ว่าเรื่องราวของชีวิตมันก็อย่างนี้แหละเพื่อนๆแล้วก็ยิ่งอยู่ในวงการบันเทิงนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆรู้ไว้ใช่ว่านะคะใส่ใจรู้เรื่องราวเอาไว้เฉยๆ <laughs> ไม่ต้องไปหมกมุ่นอะไรทั้งสิ้นนะคะก็ทุกคนก็มีชีวิตเป็นของตัวเองที่จะต้องดำเนินต่อไปค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ